ถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ต้องขอบคุณ เจ เจ ปอไก่ชนครับที่บ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับรวมถึงร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับมีอาหารทะเลสดๆไว้คอยบริการท่านครับที่ถนนอำมาตย์ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับทั้ง เจ เจ ปอไก่ชนที่อุดรธานีแล้วก็ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนี่ดูแลและบริหารงานโดยพี่จิ้น เจ เจ นะครับเรียนเชิญพรรคพวกของทางคุณจิ้น เจ เจ ได้เลยครับ
เอาละครับยกนี้นี่ดูว่าจะเปิดเกมใส่กันเต็มตัวแล้วนะครับทั้งแข้งซ้ายต่อยซ้าย ดูว่ามีแข้งขวาต่อยขวาโต้คืนเหมือนกันนะครับปืนกลดูว่าเพชรวานรนั้นขยับเข้าไป ออกแข้งซ้ายนะครับ ปืนกลก็ชกในเกมตั้งรับแล้วก็คอยโต้โต้แต่ละเม็ดก็เนื้อเนื้อนะครับเพชรวานรเดินขยับเข้าไปออกซ้ายก็แรงเหมือนกันใครจะแม่นใครจะหนักกว่ากันเท่านั้นเลยครับมาถึงตอนนี้ไม่ได้มีแต่แข้งซ้ายนะครับเพชรวานรเกี่ยวแล้วก็แข้งขวาก็มีเอาปืนกลโดนเข้าไปชักจะโมโหแล้วนะครับเบียดกันแบบนี้ใครพลาดนี่ลงไปได้ครับคู่นี้
อ่ะเจ็บๆแล้วนะครับเล่นกันเจ็บๆครับแข้งซ้ายนี่ครับก็โต้คืนขวาแบบเน้นๆนะครับ จ้องตาเขม็งเลยครับเข้าไปจะฟันศอกไม่โดนครับเตะขวาไปแล้วถีบตัวเองฉากออกมาครับตีหัวเข้าบ้านซ้ายหลุดทำโทษทันที
โอ้โห นี่ครับ มา เดี๋ยวดูครับมาระดับโมยโอ้ยอือหือเขาบอกว่าคู่นี้นี่น่าจะมีเห็นมีนับมีน็อกเดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหดูครับแม่ออกอาวุธกันแบบนี้ครับพี่อาลี
เรียกว่าโต้คืนมาแต่ละเม็ดก็หนักๆทั้งนั้นนะครับเพชรวานรแข้งซ้ายหมัดซ้าย ดูว่าปืนกลเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างขยับทำสร้างจังหวะนะครับแล้วก็ออกแข้งขวาโดนซ้ายถ้าช้านี่จะโดนซ้ายเลยเอาเริ่มจะเร่งเกมเครื่องเริ่มร้อนนะครับมีเตะขวาต่อยขวา เพชรวานรนี่ก็มาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดมาดูกันที่วงในแล้วนะครับในช่วงปลายยกที่สามนะครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าปืนกลอาศัยสภาพร่างกายความสดที่เหนือกว่าครับ
อ่ะ มีทั้งนอกมีทั้งขยับเข้าวงในครับเจอแข้งซ้ายเพชรวานรมาเดินเข้าไปเตะเจาะล่างครับปืนกลประเดิมสีเสื้อสจโต้งไฟแรกด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ ทำได้สวยไม่สวยผ่านรุ่นพี่หรือเปล่าขวาทิ่มตรงๆแล้วนี่ครับพยายามขึ้นก้านคอเลยครับหมัดซ้ายแรกคืนมาเปิดเกมเต็มรูปแบบครับ
โอ้โหชกกันแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนครับโอ้โหดูครับการออกอาวุธของทั้งคู่ นี่ครับอ่ะกรรมการสายันแกะแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับอ่ะเป็นทางด้าน เจ้าปืนกลครับปืนกลขยับขยับโดนซ้ายไปก่อน ปลายยกหมดยกที่สามสนั่นเมืองของเราขอบคุณเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับครบถ้วนข้อมูลข่าวสารวงการหมัดมวยวงการฟุตบอลรวมถึงวงการกีฬาทุกชนิดเลยครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เริ่มมายกที่สี่นะครับเริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับวงในปืนกลนี่เวลาล็อกนี่ล็อกระล็อกเหนียวแน่นนะครับโอ้โหขยับเข้าไปเพชรวานรมีศอกเอาจับปล้ำในสู้ด้วยมาดูความแข็งแรงนะครับจังหวะไล่แขนกันแต่ตีไม่ได้นี่กรรมการจะแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
อ่ะว่ากันต่อครับ แยกมาว่ากันต่อแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับ วงในปืนกล หิวมาล็อกมาครับกดลงมาครับเพชรวานรตีเข่าซ้ายปืนกลแทงซ้ายคืนครับบิดมาเหลี่ยมนี้อืมนี่ครับเหน็บไปขวาหนึ่งครับ ก่อนกรรมการจับแยก
โอ้โหอ้าวนี่ครับ ว่าซ้ายมาแล้วก็ขวาคืนมาเลยครับมาขยับ หาหาจังหวะ โอ้โหนี่ครับ อ่ะไม่เป็นไรครับว่ากันต่อคนละแข้งคนละแข้ง
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าไปออกซ้ายได้สวยๆนะครับเพชรวานรปืนกลก็โต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันจะชิงเดินด้วยนะครับไม่ให้เพชรวานรนี่เดินโอ้โหดูจังหวะพอเข้าไปล็อกได้นะครับวงในนี่ความแข็งแรงนะครับไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับเพชรวานรก็ไม่ยอมเสียเปรียบพยายามจะไล่แขนแล้วก็จะตีสู้ก็อยู่ที่ว่าการยืนระยะนะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับเกมการชกถึงตอนนี้ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้กันแล้วครับ
แม่จังหวะเมื่อสักครู่ครับเจาะมาก็เจาะคืนเลยครับ อ่าโฉบเข้ามาวงในครับตีเข่าขวาตีขวาครับปืนกลสองเข่า จังหวะล็อกนี่แข็งแรงเลยนะครับแต่เพชรวานรเองก็พยายามมีลูกโต้ลูกเถียงครับวงใน
นี่แหละครับ โอ้โหวันนี้ ละเอียดสุขุมด้วยกันทั้งคู่ซ้ายมาแต่ว่าเอาคืน เอาวงในเกาะ โอ้โหเอาหักไม่ล้มครับ โอ้โหสนุกจริงๆครับมาถึงตรงนี้
สถานการณ์นี้พร้อมที่จะพลิกผันตลอดเลยนะครับใครไปตั้งรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับดูครับเพชรวานรขยับเข้าไป พยายามจะออกซ้ายพอวืดนี่โดนแข้งขวาทำโทษทันทีปืนกลนี่รออยู่แล้วนะครับชกในเกมตั้งรับนี่ก็ทำได้ดีแล้วก็แม่นด้วยนะครับตีนขวา
ตีขวาไปครับตีเข่าขวาเข้าไปครับ แทงซ้ายเพชรวานรก็ตีซ้ายโต้คืนมาครับ ไปปลายแล้วล่ะครับยกที่สี่ครับแข้งซ้าย เพชรวานรขยับเข้ามาครับออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับ อ่าวงในปล้ำไป ลัดไปลัดมาหักไปหักมาครับแล้วตีไปคนละเข่า ขยับขยับเข้าไปหมดยกที่สี่
นายสนามใจดีของพวกเราครับพร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับท่านรองนายสนามครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับในช่วงพักยกนี่ทีมงานเพชรวานรบอกให้ขยันกว่านี้ให้เร็วกว่านี้นะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนี่ต้องมาแล้วเอาเลยครับออกมานี่เดินสาดแข้งต่อยหมัดเลยปืนกลต้องล็อกเอาไว้นะครับเผาเวลาไปเรื่อยโอ้โหเริ่มมีกระชากกระตุกแทงสู้ด้วยครับ
เดินเข้าหาครับ เพชรวานร ตีเข่าซ้ายไปครับ ตีมาพยายามหมุนหมุนทอนทอนแรงนะครับ แยกมาก่อนครับจังหวะนี้ครับ วงในของทั้งคู่ ขยับเข้าไปครับเพชรวานร หมัดซ้ายต่อยไปก่อนครับ ล็อกได้บิดมาตีไม่ตีครับ
อือหืออ่ะ โอ้โหดูครับวันนี้ มาต้องชมเลยครับน้ำเงินรุ่นน้องครับเจ้าปืนกลมามาถึงตรงนี้นี่ถือว่าผลงานนี่โอ้โหสวยเลยครับเพราะว่ามาวันนี้ตั้งใจจริงๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านเพชรวานรไปได้นี่มาถือว่าขึ้นห้างเลยครับปืนกล
มีตัวรอรับอยู่อีกเพียบเลยนะครับวันนี้ดูว่าชกละเอียดด้วยไม่ประมาทนะครับเข้าวงในนี่ก็ล็อกเอาไว้นอกนี่ก็มีแข้งขวาโต้ขึ้นสวยๆอยู่ที่เพชรวานรแล้วครับจะพลิกสถานการณ์อย่างไรนะครับมาถึงตอนนี้ทีมงานนี่สั่งต่อยหมัดแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้โหมาแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอก ดูว่าปืนกลขยับนะครับรัดกุมครับ เรียกว่าถอยก็จริงแต่ว่าไม่ได้หนีเยอะนะครับคอยบังคอยโต้นี่นะครับมีหมัดที่คอยบวกด้วยครับ
แหมเห็นรุ่นพี่ขยับเข้ามาครับ ต่อยขวา สกัดเอาไว้เลยครับ ยังไม่ยอมนะครับเพชรวานรครับแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้ายครับ วงในรัดไว้ เสียบเข้าไปครับเอารูปเอาทรงเผาเวลาไปในตัวด้วยนะครับ แหมพยายามบอกรุ่นพี่ว่าพอแล้วครับเพชรวานรบอกว่ายังไม่พอครับ ขออีกหน่อยครับขออีกหน่อยครับ เจอแข้งขวาพยายามสับคืนเลยครับแหมศอกของเพชรวานรครับถีบไว้ก่อนปืนกล
ยังมีจังหวะหวาดเสียวตลอดนะครับเพชรวานรมาประพูดอาวุธหนักแรง นี่ครับมาดูกำปั้นแต่ว่าตอนนี้มา ชักจะหาตัวไม่ค่อยเจอแล้วครับอือหืออ้าวนี่ครับรัดไว้ล็อกไว้ก่อนอือหือ
ดูว่าสภาพร่างกายโดนต่อโดนนะครับ เพชรวานรรุ่นพี่ก็จริงแต่ว่าน้องไม่กลัวนี่พอโต้ไปหนักๆเบียดกันปะทะกันไปแล้วเนี่ยโอ้เพชรวานรนี่ออกอาการยุบย่นให้เห็นแต่ก็ยังมีฮึดตลอดปืนกลก็ไม่สนนี่แหละครับออกซ้ายดีขวาดีแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับเผาเวลาเอาไว้ ดูนะครับครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ
อือหืออ่ะนี่ครับมา ท่านสจตรงปาจีนครับขึ้นไปรับลูกศิษย์แล้วครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าปืนกลหายังไม่รู้นะครับผลจะออกมาเป็นยังไง นี่ครับกรรมการเดินไปให้รับใบคะแนนใบสุดท้ายหันมาทางฝั่งน้ำเงินครับวันนี้โอ้โหรุ่นน้องครับขึ้นชั้นสำเร็จนะครับปืนกลสจโต้งปาจีนครับ โอ้วันนี้โชว์ฟอร์มสวยเลยครับชนะคะแนนเพชรวานรนายกสร้อยเวียงยอง